ชาถาชนะบัญชรสมเด็จพระพุทธจารย์โตมีอนุภาคศักดิ์สิทธิ์มากการภาวนาคาถาชินะบัญชรอยู่เป็นประจำเสริมความเป็นสิริมงคลมหานิยมลาบผลทวีคูณโมตสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัม en, มาสัมพุทธสะนะโมตสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสะ ชายาสนากตาพุทธาเชตวามลังสวาหานังจะตุสัจจาสพังรสังเยปิวิงสุนาสภาตันหังกราทยพุทธาอัตถวิสตินายกาสัพเพปฏิติตาไมหังมัทเกมุนิสราตีเซปฏิติตโตไมหังพุทโทธธรมโมทวิโรจเนสังโคปฏิตโตไมหัง อุเรสัพพคุณากรารโอหาทะเยเมอโนรุโธสารีปุทโธทจัทกิเนโกนทันโยปิติภาคาสมิงโมคัลาโนจวามะเกทักกิเนสาวเมไมหังอาสูงอนันทราหุโลกัสโปจะมหานามโมอุภาสูงวามโสตะเก เกสันเตปิธิภาคัสมิงสุริโยวะปะพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสพิโตมุนิปุงคโวกุมาระกับสปโปเทโรมเหสีจิทวาทโกโสไมหังวัฒนนิจังปิติทาสิคุนากโรปุนโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทศีวรี เถราปัญจะอเมชาตานะลาเตติลากามะมะเซซาสีติมหาเถราวิชิตาชิตนสาวกาเอเตสีติมหาเทราชิตะวันโตชินโนระสาชาลันตาสีละเตเชนะอังคมังเคสุสันติตาระตนานังปุระโตอาสี ทักิเนเมตตะสุตตะกังทะชคังปัญชโตอาสิวาเมอังคุริมาละกังขันธโมระปริตันจะอาตานาติยสุตตะกังอากาเสชะทะนางอาสิเสสาปาการสันทิตาชินนานาวรสังยุตาสัตตปาการลังกตา วาตะปิตาทะสัญชาตาพาหิรชันตุปัตวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชาสาวะสโตเมสกิจเจนะสัาสัมพุทธปัญชเรชิน,นะปัญชระมัชชมิวิหรันตังมหิตะเลสัาปาเรนตุมังสัพเพ เจมหาปุริสาสภาอิเจวมันโตสุกุโตสุลโขชินานุภาเวนะชิตุปัทถโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังคโคสังคานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวะปาริโตจะรามิชินปัญชเรตี